สวัสดีครับ
สวัสดี ครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Pakhe Channel แนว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 สาคอนเทนต์ก่อนหน้านี้เราก็พาทุกคนไปเรื่องเงินเรื่องหนี้แต่คอนเทนต์นี้เราจะพาทุกคนเข้าโรงเรียนอีกแล้ว ใส่กางเกงขาสั้นกันเถอะคอซองกันไหมป๊อปไปไหม
เขากำลังนิยมนะนักท่องเที่ยวจีนเธอว่าไป
นิยมนะเธอสนใจไหม แต่มันเป็นเรื่อง
พี่ตาสมอ
<laughs> คลอใจคุณ
อืม
ตาสมอยังมีอยู่ไหมทุกวันนี้
มี
มีสิ
เขายังมีอยู่เขายังมีอยู่แต่ว่าโรงเรียนนี้ก็จะเป็นโรงเรียนที่มันแบบพิเศษหน่อย
โอ้
เพราะว่าเท่าที่เคยดู teaser มาก่อนก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแบบขายข้าวแกงในโรงเรียน
ในตอนที่เราดู pilot ในงาน GMM มันเหมือนถ่ายที่นครปฐมปะ
เหรอ
อืม
ไม่รู้ถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าแต่ว่าอันนี้ตัวจริง
อ๋อ เอ๊ะโรงเรียนพระปฐมปะนะหรืออะไรยังไง
แต่ตัวจริงไม่แน่ใจนะต้องรอดู
ตายแล้วเออเหมือนคุ้นๆแล้วเริ่มมาแล้วถูกไหมมันเป็นเรื่องของคนขายข้าวแกงในโรงเรียนมัธยมเนาะ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดแต่อันเนี้ยเป็น Official Trailer แหละเพราะฉะนั้นเราก็เลยอยากชวนทุกคนไปดูแค่ที่แกงครับอันนี้ก็ป้ายยากันเบาๆเนาะแต่ว่าก่อนที่จะไปขอนี้ก่อนนี้กันป่ะ ขอบคุณผู้อุปการะคุณทุกท่านไม่ว่าจะเป็นการสนับสนุนนะครับในการโอนเงินเข้าสู่บัญชีนี้โดยตรงการกด
ขอบคุณใช่ไหม
subscribe และหัวใจแชร์นะครับรวมถึงกดกระดิ่งรู้ก่อนต่างๆนานานะฮะและตอนนี้ที่สำคัญที่สุดก็คือเรามี Super Thanks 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 นะครับขอบพระคุณด้วยนะครับ เอาละครบสูตรเปิดหัวแล้วพูดเรื่องแล้วขอบคุณสปอนแล้วเราไปดูกันเลยปะ
ถึงกับต้อง checklist ตัวเองเพราะเดี๋ยวนี้ลืมบ่อย
งงมากกับหัวความจำเบลอร์
นี่คือผมไอหมู คนธรรมดาที่มีความฝันอยากเป็นไอดอล
หมู
พร้อมไหมพร้อมครับ
อุ้ย
นี่ใหม่เลยใช่ไหมน้องคนนี้
แน่นอนว่าเส้นทางความฝันของผม มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบหรอก
หน้าตาสไตล์เคนะ
แม่จะลงโทษหมูแบบนี้จริงๆหรอ
แล้วเขาไม่ชอบจริงด้วย
หมูจะต้องย้ายไปเรียนที่ต่างจังหวัด จะได้ไปอยู่ไกลๆ ไม่มีพี่ที่โดดเรียนไปเต้นอีก
ชั้น5ห้อง501
ลิฟต์อะครับพี่
ไม่มีจ้ะ บันไดโลด
น้องมิว
นี่มึงเด็กใหม่ใช่ปะถึงได้ไม่รู้ว่าพวกกูเป็นใคร แล้วเป็นใครเหรอครับ เป็นคนที่ถ้ามึงมีเรื่องด้วยมึงอยู่ที่นี่ไม่มีความสุขแน่ อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามาอย่า
พี่ขายข้าวแกงที่นี่ด้วยเหรอ
กูเอาข้าวขึ้นมาให้มึงเนี่ย กูเห็นมึงไม่ลงไปกิน
น่ารักจัง
ชมกูเหรอ มาอยู่นี่ก็ต้องหลายวันแล้ว ไม่ไปทำความรู้จักเพื่อนไว้บ้างวะ
ก็ผมไม่ได้อยากมีเพื่อนน่ะ ผมอยากมีแฟน
อุ้ย
เบื่อแล้วเป็นไข้แต่เป็นคนที่ใช่มากกว่า
เกะกะลูกค้ามา
เป็นไข้ก็ได้ ไข้เธอไม่ได้ ขาด
มึงหุบปากเลยนะ
ปาท่องโก๋ยังมีคู่สตูบูไม่มีใครนะครับ
หมู
I love you จริงๆไม่จริงโจ้
สุนทรภู่เข้าสิงมึงไงวะ
น้องหมูเนี่ยคลั่งรักมึงมากแบบ very very มากพรุ่งนี้จดทะเบียนเลยจ้ะ
เฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ย นั่งดีๆเฮ้ยกอดกูทำไมเนี่ย
ก็พี่บอกให้นั่งดีๆอ่ะ ผมชอบพี่อ่ะ แล้วผมก็รู้ด้วยว่าพี่ก็ชอบผมเหมือนกัน
ทุกคนมีเอเวอเรสต์เป็นของตัวเอง การได้เดบิวต์เป็นศิลปินคือเอเวอเรสต์ของผม
โอ้ยน้องหลุย น้องบลูกน้องบรูคบรุกน้องบรุก
มึงไม่ได้อยากจะไปสุดทางกูเหรอวะ อยากดิวะ
มึงก็รู้อะว่ากูมีแค่มึงคนเดียว
สักวันกูจะบอกความจริงกับมึงนะเว้ยไอ้เต้
กำลังใจอยู่ตรงนี้ไง ถ้าทำดีแล้วอ่ะก็ไม่มีอะไรต้องกลัวหรอก
รักพี่นะ รักพี่มากๆเลย
ขอบคุณที่ทำให้พี่รู้สึกดีมากๆ ที่มีหมูเป็นแฟนนะ
อยากเป็นที่รัก แต่คงเป็นได้แค่ที่แกง พี่คือที่แกงของผมนะ
ติดตามชม
ที่แกงคือที่รัก
Only Boo ทุกวันอาทิตย์เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM 25 และรับชมพร้อมกันทั่วโลกทาง YouTube GMM TV เริ่มตอนแรก 31 มีนาคมนี้
31นี้แล้วจ้ากินแกงไปกี่อย่างอะจ๊ะ
น่าจะเหมาทั้งแผง
หิว
ฮะพอดีฉันไม่ชอบกินแกงฉันชอบกินผักอ่ะฉันให้เธอเริ่มก่อน
เป็นคนชอบกินก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ไปป้า
แล้วก็เริ่มก่อนเพราะเตอร์ทำกับข้าวกินบ่อย
อุ้ยตายแล้วแรงมาก
ทำไมแม่ร้ายอย่างเงี้ยโอ้หมูหน้ามยกที่ฉันได้ไง
ฉันเป็นคนทักดี ฉันคนรักพี่ พี่ว่าไงฉันว่าตาม ฉันเจริญรอยตาม
แรงมากอ่ะไหนยังไงไหนยังไงใครจะพูดอะไรยังไงก่อนว่าซีว่าสั้น
ลูกกรุณาแสดงความกตัญญูหน่อยนึงนะลูกนะ
ก็ ดูก็ใสๆดีเนาะดูก็กลับเข้าไปในรั้วว่ามหามัธยมเลยดีกว่าและเป็นมัธยมต่างจังหวัดกางเกงสีน้ำตาลดูอิน
อืม เอา มะยมนครปฐมบ้านฉัน
เออส่วนนี้ก็คือตอนเรียนมัธยมก็คือกางเกงน้ำตาลเหมือนกัน
เออเออ
ถึงจะอยู่กทมก็เถอะ
เห็นไหมมีจุดร่วมแล้วมีจุดร่วมแล้ว
จุดร่วมมีจุดร่วมแต่ก็ไม่เคยมีร้านข้าวแกงไหนหน้าตาดีขนาดนี้นะ
อืม
เออ
ส่วนใหญ่เป็นคุณป้านะ
อืม เฮ้ยเดี๋ยวนี้พ่อค้าแซ่บมีเยอะนะไปดูต๊อกตอกสิเออดูติ๊กตอกสิ
เออ
ร้านขนมมาพ่อค้าแซ่บเยอะนะ
ไม่แต่นี้ร้านในโรงเรียนร้านโรงเรียนมันต้องเป็นร้านที่ประมูลเนี่ยเธอถูกป่ะมันก็ต้องมี
อืมอืม
เออ
เข้าตามต่อออกตามประตูดูจาก
อืม
ตัวหลักที่เป็นตัวเอกคือน้องหมูเนาะ ที่เล่นเป็นหมูก็คือเป็นเด็กที่มี passion ในการเต้น อยากเดบิวต์ ก็คิดว่าน่าจะเป็นความใฝ่ฝันของเด็กๆหลายคนในสมัยนี้เหมือนกันเนาะในเป็นทางเลือกของเขาในระหว่างที่เขายังศึกษาอยู่แล้วก็ได้มีตัวตนอยู่ในสังคมตั้งแต่เด็กผมว่ามันก็เป็น passion ของเด็กหลายๆคนในสมัยนี้ก็เลยรู้สึกว่าโอเค พอมาแนวนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันน่าจะมี way ที่เป็นเต้นไม่ก็ร้องเข้ามาเป็นส่วนแทรกและน่าจะมีเพลงประกอบหลายๆเพลงคิดว่า อะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะสร้างความ inspiration ให้เด็กๆได้ ในเรื่องของความกล้าแสดงออกการถ้ากล้าแสดงออกในทางถูกวิธีเนาะ ทำให้ตัวเองไปถึงจุดฝันให้ได้เร็วที่สุดแล้วก็ช่วยเหลือหมายถึงว่าไงอะประสบความสำเร็จได้เร็วแล้วก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องการเรียนด้วยส่วนในแง่ของความรักผมไม่รู้ว่ามันจะมากันในแบบไหนไง คือด้วย character ของหมูเป็นคนคลั่งรักและมี passion เขาก็น่าจะมี passion กับความรักด้วย ก็น่าจะใส่เต็ม น่าจะมีมุกเอาง่ายๆก็มันน่ามีมุกควายเยอะหน่อย กลอนต้องมาคำพูดที่
อืม
ตะกจี้เราที่เรารู้สึกว่า พูดออกมาได้ยังไงอะไรมันก็ต้องมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราอาจจะเป็นตัวแทนของผมเป็นตัวแทนของแกงก็ได้ที่แบบมันพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย บอกรักตรงๆก็ได้มั้งแต่คือจะบอกรักตรงๆก็ได้แต่ว่ามึงก็บอกทุกวันรำคาญ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้กลายว่ามันมีตรงนี้ไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมยังมองไม่ออกว่าเขาจะรักกันแบบไหนคือแกงเมื่อกี้ที่เห็นนะยังไม่ได้ให้เรารู้สึกว่าเขาตกหลุมรักหมูตอนไหน แต่หมูก็ตกหลุมรักแกงอยู่แล้วตั้งแต่แรกที่เห็นเนาะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วส่วนคู่รองอื่นๆก็น่าจะเป็นความรักในวัยเรียนแบบนึงแล้วก็มีตัวละครหญิงบ้างอะไรเงี้ยที่ให้เห็นเนาะแต่แนวแล้วแนวนี้ผมว่าแนวคุณก๊อฟแหละแนวลูกกวาดหน่อยๆแนวเด็กนิดๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีมุก ตลกที่ออกจะแนวแบบว่า คาเฟ่บ้าง มีชั้นเชิงบ้างอะไรอย่างเงี้ยฮะก็อยากดูนะดูรู้สึกว่าน่าจะผ่อนคลายน่าจะแบบดูเรื่อยๆอ่ะดูใสๆดูสบายๆแล้วก็เด็กๆแต่ละคนในเรื่องก็น่าพอเป็นหน้าใหม่เราก็รู้สึกว่าเรายังไม่รู้ว่าเขาจะมาในแนวไหนเล่นกันแบบไหนบทจะสมมติบทตัวละครอาจจะไหนเราส่งผลกับแค่ไหนก็ยังบอกไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ดูหน้างานเมื่อกี้แล้วรู้สึกว่า น่ารักทุกคนดูสมวัยอ่ะดูไม่มีใครโดด กับที่แบบเอามาลงมัธยมในความรู้สึกนะอาจจะเป็นเพราะเด็กหน้าใหม่ด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าน่าสนใจครับน่าดู อ่ะ
เก่งมากตรวจเก่งเปิดเก่ง
อืม ก็เห็นด้วยกับ เพราะว่ามันก็ซีรีส์แบบ มัธยมอะเนาะก็จะหนีไม่พ้นเรื่องของธรรมชาติของเด็กวัยรุ่นที่ อยากทำอะไร ก็จะอยู่กันเรื่องเนี้ยความรักแบบ puppy love
อืม
เริ่มเจอเริ่มค้นหาตัวเอง
อืม
ซึ่ง ก็เห็นอยู่ว่าในซีรีส์ก็คือมีทั้งสองอย่างนี้ในวัยนี้ที่ควรจะมี สิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือได้เห็นการเต้นที่เต้นเป็นจริงๆ เออกับการที่บอกว่านี่คือ passion ผมเราเต้นเราเต้นได้เอออันเนี้ยรู้สึกแบบเฮ้ยมันเป็นอะไรที่ เราควรจะได้เห็นมันแบบนี้ในซีรีส์ทุกๆเรื่องนะถ้าเกิดจะบอกว่าเป็นนักเต้นก็ควรจะเต้นได้อะไรเงี้ยเออ แต่ไม่เห็นความผูกพันของสองคนนี้ว่ามายังไงอย่างที่ออฟบอกคือ ถ้า trailer พูดถึงเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของความรักแล้วเราแค่มีเพื่อนผู้หญิงคนนึงพูดว่าเฮ้ยมันคลั่งรักแกมากอย่างเงี้ยแต่เราไม่เห็นว่าเขาไปคลั่งรักเพราะอะไรไปตกหลุมรักกันตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเราไม่เห็นจุดเกิดของความรักหรือ คือเรื่องเล่าแบบสบายๆใสๆแต่เราคิดว่าขาดจุด เน้น
เชื่อมโยงไหม
ในสองสิ่ง
อืม
จุดเชื่อมโยงและจุดเน้นเพราะว่าถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยคลั่งรักคนคนนี้มันน่าจะให้ข้อมูลเรานิดนึงว่าทำไมคลั่งรักคนคนนี้อ่ะ ชอบ อยากเป็นไอดอลถ้าเกิดคิดว่าแบบเรื่องนี้เป็นวัยรุ่นดูเราเอาตรงนี้เข้ามาอย่างที่ปอนบอกว่าน่าจะเป็น inspiration ให้เด็กๆได้เราก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยเขาเต้นเก่งเขาชอบเต้นแต่เรายังไม่เห็นว่าเต้นทำไม passion มีขนาดไหนคืออาจจะต้องแบบใส่ดราม่าให้เรามาอีกนิดนึง อันนี้คือแบบดูใสๆง่ายๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ผมเป็น อยากเป็นที่รักนะแต่เป็นได้แค่ที่แกงอะไรอย่างเงี้ยสำหรับปอปอดูจบเราก็ยังไม่ get ว่าเรา คำว่าที่แกงคืออะไรอ่ะเออ ช้านะเป็นคนช้าคนอื่นอาจจะ get กันได้ <laughs> เออรู้สึกว่ายังเบาไปนิดนึงสำหรับการแบบทำ trailer เราแบบเฮ้ยมาดูเรื่องนี้สิมันเป็นแบบเอ้ยน่ารักดีนะดูเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจะยังไม่ถึงขั้นแบบเฮ้ยน่ารักดีว่ะไปดูเหอะอย่างเงี้ยเอออารมณ์ feel เนี้ยนะประมาณ feel นี้อืม ส่วนนักแสดงหน้าใหม่เราก็เลยยังแบบว่ายังไม่ได้เห็นนะว่า acting เขาจะแบบไปได้ขนาดไหนด้วยความที่เรื่องเบาๆเรื่องวัยรุ่นอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ว่าอย่างหนึ่งที่ชอบก็คือ location ไม่ใช่กรุงเทพ
อืม
ความข้าวแกงมีความแบบ
อืม
เด็กกรุงเทพถูกย้ายมาอยู่ต่างจังหวัดอะถึงแม้ว่าจะไม่ได้ต่างจังหวัดต่างจังหวัดเป็นนครปฐมแต่ก็เราก็แอบเห็นเบาๆว่าเขามี conflict ในตัวเองคือนิดนึง ชอบหนีไปเต้นอ่ะเราเห็นอ่ะแสดงว่าชอบเต้นแต่ว่าเราไม่ได้เห็นไงว่า ไอการหนีไปเต้นหรือความชอบเต้นน่ะมันขนาดไหนตรงเนี้ยมันเลยขาดแล้วพอย้ายมาอยู่ใหม่ทำไมไม่มีเพื่อนก็ไม่ได้อยากมีเพื่อน อ่ะเราเลยเห็น character ของตัวละครเบาๆว่าเขาอาจจะเป็นคน introvert หรือเขามีอะไรทำไมถึงไม่มีเพื่อนเออมันก็มีเรื่องให้คิดนิดนึงแต่ป๊อบก็ว่า เราต้องตั้งใจสังเกตเราถึงจะเห็นพวกนี้มันน่าจะแบบว่าเออโยนเข้ามาแบบว่าเป็นโยนก้อนหินโป๊ะขึ้นมาแล้วก็แบบเออเออเอออ๋ออย่างนี้อ๋ออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยอืมนิดนึงอีกนิดนึง
จ้ะ จังหวะมันเนิบๆอะ
เหรอเสร็จแล้วเหรอ
เนาะจังหวะมันเนิบๆอะไรอย่างเงี้ยก็มีความเป็น rom-com อะเนาะตามสไตล์ของผู้กำกับในแต่ละเรื่องที่เราดูมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคย react งานของพ่อก๊อฟใช่ไหมจากปลาบนฟ้าอะไรเงี้ยแต่ว่ามัน แน่นอนคือจังหวะของปลาบนฟ้ากับเรื่องเนี้ยมันต่างกันพอสมควรเลยปลาบนฟ้าเนี่ยใน teaser เราจะหรือว่าใน trailer ที่เราดูเนี่ยจะแบบว่า เออ มันมีจุดที่จะดึงเราไปได้อะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันคือเหมือนกับว่าให้รายละเอียดแนะนำตัวละครอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างที่ป๊อปพูดออฟพูดแหละคือไม่รู้เขาไปรักกันตอนไหนอยู่ดีก็คลั่งรักแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องการให้เราเข้าไปตามหาว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นก่อนที่จะเกิดการคลั่งรักแบบนี้ ส่วนตัวที่ดูก็คือคิดว่า ถ้าเรื่องนี้มันก็เขาบอกไปแล้วเมื่อกี้ที่ดูสังเกตคือเป็นเรื่องที่จะไม่ได้ไม่แน่ใจไป on แพลตฟอร์มอื่นหรือเปล่าแต่ว่า on ทาง YouTube พร้อมกันทั่วโลกอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ถ้ามองในเรื่องของแง่ของซอฟต์พาวเวอร์อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นการขาย location จังหวัดนครปฐมเนาะมีภาพแบบว่าองค์ปฐมเจดีย์ความเป็นข้าวแกงเนี่ยแม้จะอยู่ในโรงเรียนก็ตามแต่เป็น street food ของคนไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็บอกว่ามันน่าจะเป็นจุดที่ขายหลายๆอย่างสร้างวัฒนธรรมให้คนอื่นรู้จักประเทศไทยโรงอาหารเป็นยังไงอาหารโรงอาหารเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยคือมิติอื่นๆนะที่แบบว่าคนจะรู้จักประเทศไทยมากขึ้นเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจดูดีแล้วก็สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งในเรื่องนี้ก็รู้สึกว่ามันเป็นความมิติใหม่ตรงที่ว่ามันไม่ใช่เป็นรักระหว่างเด็กกับเด็กกันนะวัยรุ่นสองคนใช่ไหมแต่เนี่ยมันเป็นเรื่องของคนที่เป็น พ่อค้าข้าวแกง เออ รู้สึกว่ามันเพิ่มความหลากหลายของอาชีพในซีรีส์วายมากขึ้นโดยปกติเราจะเห็นอาชีพแบบซ้ำๆอ่ะเป็นนักเรียนเป็นนักศึกษาเป็นคนรวยเป็นอะไรอย่างเงี้ยสารภาพเนี่ยตรงเนี้ย มีความรู้สึกว่ามันใหม่ดีเนาะช่องเราเคย react เรื่องแต่ My Right ใช่ไหมคนหนึงเป็นหมอคนหนึงเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆซีรีส์วายส่วนใหญ่อะมักไม่ค่อยจะแตะ อาชีพที่เหมือนกับเป็นคนข้างล่างเท่าไหร่หรือเป็นคนธรรมดาเนี่ยมากเท่าไหร่ซีรีส์วายมันจะแบบว่าปูพื้นฐานว่าตัวละครเนี่ยมาจากแบบโอ้โหอะไรที่มันเพียบพร้อมหมดทุกอย่างมีความครบหมดทุกด้านมี privilege ทั้งหน้าตาฐานะทางสังคมอาชีพต่างๆนานาเพียงแต่ว่าไม่ได้แตะทุกกลุ่มซีรีส์ที่อาจจะว่าแตะครบทุกกลุ่มก็จะกลายเป็นแบบว่า เออเป็นซีรีส์ในแนวขับเคลื่อนไปเลยอย่าง Not Me อะไรอย่างเงี้ยนะที่แตะแบบว่าคนทุกกลุ่มคนชนชั้นล่างอะไรอย่างเงี้ยก็เลยว่าอยากจะดูมิติตรงนี้เหมือนกันว่าการเล่าเรื่องเนี่ยจะมาผูกเกี่ยวกันยังไงเนาะ ความเป็นข้าวแกงกับความรักเนี้ย เรียกว่าเป็นเรื่องหนึ่งที่น่าดูแล้วก็ ในส่วนตัวมันก็นะมันเป็นซีรีส์แห่งการเรียนรู้อะใช่ไหมมันซีรีส์แนว coming of age นะ มันจะนำตัวละครที่เป็นตรงเนี้ยไปตรงไหนแล้วก็เด็กที่ดูนะมันจะทำให้รู้จักค้นพบตัวเองแบบไหนอย่างไรกับอาชีพที่เป็นไอดอลอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนานาในปัจจุบันเนี่ยที่มันเป็นอาชีพในฝันของเด็กซึ่งไม่ใช่อาชีพของคนยุคเราแน่นอนเนาะเพราะว่าเราก็เติบโตมีแบบหนึ่งแต่ว่า คิดว่าถ้าคนรุ่นเราไปดูแล้วก็อาจจะเข้าใจเด็กมากขึ้น กับความฝันของเขาซึ่งถ้าคนในมุมเรามุมรุ่นเรามองเนี่ย เรารู้สึกว่ามันไม่น่าจะเป็นอาชีพได้อะมันไม่น่ามีความมั่นคงแต่ว่าค่อยคนรุ่นเราไปดูเนี่ยเราอาจจะเข้าใจคนที่ไปเป็นรุ่นลูกเราเนี่ยรุ่นลูกรุ่นหลานเราเนี่ยมากขึ้นก็ได้อืม
แค่ที่แกงจ้ะ
ตามพี่แล้วเหรอ
จ้ะ
แค่ที่
ใช่แล้ว
โอเ
แกงค่ะขอน
จ้ะ
ค
ท่มมาขอนทมมาพูดเร็ว
อืม
ก็คือ
คนข้อนะคนข้อนั้นอืม
โอเค คือพี่เห็นด้วยกับเรื่องที่แบบว่าเอ๊ะมันมายังไงวะมันอยู่ๆรักกันได้ยังไงวะหนึ่งแล้วเนาะสองคือพอเอเวอเรสต์ของเขาคือการเต้นน่ะ
อืม
มันเราไม่เห็น
เราไม่เห็นกันหมดเลยนะ
เราไม่เห็นช่วงปีน
อืม
เราไม่เห็นช่วงปีนเอเวอเรสต์แต่เราเห็นช่วงที่เขาพักแรมอยู่กับความรัก เยอะ
อืม
นึกออกปะคือสุดคือหนังเรื่องเนี้ยพี่ว่าจริงๆแล้วอ่ะมัน touch เด็กสมัยนี้เยอะ แล้วเด็กสมัยเนี้ยพี่ว่าพี่เชื่อว่าตั้งแต่มต้นไปจนถึงมปลายเนี่ยพอดูเรื่องนี้ปุ๊บอะถ้ามันมีซีนที่มันเป็นแบบ ช่วงระหว่างปีนเขาเอเวอเรสต์ออกไปอะว่าเขาทำแบบไหนยังไงเขาฝ่าฟันอะไรยังไงมาบ้างแล้วโดยที่มีแบบพี่แกงของเขาเป็นแบบ backup ให้เขาเป็นคนรุนหลังเขาเป็นคนที่แบบว่าทำกับข้าวให้เขาตอนที่เขาพักเหนื่อยระหว่างเดินขึ้นเขาหรือแม้กำลังจะตกเหนื่อยไม่ไหวแล้วเป็นคนกระชากขึ้นมาอะไรเงี้ยพี่รู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันจะทำให้เรื่องของเรื่องที่มัน mood and tone ที่มันเป็นแบบ rom-com สนุกสนานแบบเนี้ยมันมีอีกมิติหนึ่งที่ทำให้เห็นนะว่าความสำเร็จมันไม่ได้ง่าย แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องที่มาพี่ว่าน่าจะเป็นเด็กที่ประกวดแล้วได้ อันดับหนึ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยชนะการประกวดของโปรเจกต์เรื่องเต้นมาด้วยซ้ำแล้วมาเป็นน่ะ นึกออกปะซึ่งพี่รู้สึกว่าคือถ้าสมมุติว่าใน
อืม
trailer มันมีเรื่องราวแบบนี้มากขึ้นเพราะว่าตอนนี้ในสยามอ่ะมันจะมีแบบพื้นที่ area หนึ่งที่มันจะเปิดเพลงแล้วก็เต้น cover dance กัน
อืม
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันเป็นเทรนด์ของไม่ใช่แค่สยามนะคือพี่ว่ามันเป็นเทรนด์ของทั่วโลกเลยด้วยซ้ำคือการเต้น cover การเต้นอย่างเงี้ยคือ dancing มันมาจริงๆมันมาจริงๆซึ่งไอ้ตัวเนี้ยพอมันเป็น Everest แล้วมันเป็น Everest ร่วมของคนนับล้านอ่ะเข้าใจพี่ป่ะ
อืมอืม
แต่ว่าคนที่จะขึ้นไปอยู่ยอดคือยอดมันยืนได้แค่คนเดียวอ่ะเข้าใจพี่ไหมนั่นหมายความว่าคือไอ้พวกเนี้ยมันต่างๆนานาเนี่ยมันจะเป็นหนังที่เป็น rom-com ที่มีความทั้งความสนุกมีทั้งเรื่องราวของหัวใจมีเรื่องราวของความรักและมันมีเรื่องราวของความฝันน่ะ แล้วมันเป็นความฝันร่วมของหมู่มวลของคนเป็นล้านน่ะพี่ว่ามันน่าจะทำให้เรารู้สึกแบบมันมีอะไรมากกว่านี้เพิ่มขึ้น
อืม
นึกออกไหมซึ่งพอเราไม่เห็น story ระหว่างทางของการขึ้นเขาอะเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะหรออ๋อไปเน้นเรื่องแบบโรแมนติกอย่างเดียวไปเน้นเรื่อง comedy อย่างเดียวแต่ว่ามันไม่เน้นเรื่องนี้หรือเปล่า มันก็เลยรู้สึกว่าด้วยพระเอก character นี้เป็นพระเอกที่มันแบบเขาจะต้องขึ้นไปอยู่สูงและในที่สุดเขาต้องได้นะส่วนตัวนะพี่รู้สึกว่าน้องจะต้องทำความสำเร็จคือได้ออกอัลบั้มได้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแต่เราเห็นภาพซ้ำของมีน้องสามคนที่ใส่เสื้อสามสีอะ
อืม
ตรงเนี้ยออกมาแบบ ซ้ำๆหลายรอบซ้ำๆหลายรอบจนเรารู้สึกว่า อันเนี้ยมันไม่ใช่ยอดเขาเอเวอเรสต์ว่ะ เข้าใจพี่ป่ะถ้าได้ออกอัลบั้มจริงได้ออกเป็นแบบบอยแบนด์จริงปุ๊บ
อืม
แล้วมันมีภาพซ้ำแบบนี้ออกมาปุ๊บอ่ะพี่รู้สึกว่า ถ้าอยู่ๆแล้วแบบปึ้งแล้วแบบว่าออกปึ้งแล้วออกโชว์เดียวจบทีเดียวปุ๊บอะไรเงี้ยตรงเนี้ยคือยอดเขาเอเวอเรสต์ แล้วมันจะดึงพี่มากกว่านี้อันนี้พี่ว่ายังไม่เห็นแล้วพี่ยังไม่เห็นว่าแบบ อ้าวอยู่ๆคือแบบอ่ะกูเอาข้าวขึ้นมาป้อนมึงหืม หลอกได้หรอคือเพราะว่าอ๋อเพราะว่ามันต้องเป็น trailer มันต้องเป็น trailer เนาะเลยมันเลยเล่าเร็วเล่ากระชับหรือเปล่าหรือว่ามันมีประเด็นอะไรเยอะเยอะเรื่องราวสิ่งนี้หรือเปล่าแต่พอดูไปเรื่อยๆปุ๊บมันเป็น repeat อะ นึกออกปะคือเราเห็นเรื่องเส้นเรื่องแบบนี้แต่เราไม่เห็นอย่างที่พี่บอกเนาะมันมีความถ้ามีความฝันเข้ามาด้วยมันมีระหว่างทางปีนภูเขาเข้ามาด้วยแล้วมันมีความรักสนับสนุนน่ะมันทำให้คนคนหนึ่งอ่ะเติมเต็มความฝันและเดินไปถึงฝันด้วยความรักของอีกคนหนึ่งได้ปุ๊บเนี่ยพี่ว่าเรื่องเนี้ยสำหรับพี่นะน่าจะ complete ขึ้นน่าจะชวนดูมากขึ้นแต่ตอนนี้มันดูเหมือนกับเรื่องราวของเธอเรื่องราวของฉันเราจะเดินไปด้วยกันโดยที่มีเธอและฉันเดินไปด้วยกันกับความฝันนี้นะอะไรเงี้ย มันไม่มีการฉุดไม่มีการรั้งไม่มีการดึงแล้วไม่มีการหนุนนำกันไปอ่ะมันก็เลยรู้สึกว่าพี่รู้สึกตัวพี่รู้สึกพี่ขาดเรื่องนี้แต่ถามว่า เนื้อซีรีส์น่ารักไหมความนั่นนี่นู่นมุกตลกที่มันเป็นคำแบบคำพูดอ่ะตลกคำพูดอ่ะมันเข้ามาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเอ้ยน่ารักเด็กสมัยนี้มันก็พูดกันอย่างนี้แหละมันก็จะแบบน้ำเน่าอะไรกันอย่างนี้แหละมันก็ไปเพ้อลำพันคำแบบนี้ใน X ในอะไร IG ในอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นแบบอารมณ์สนุกสนานของ
อืม
character คนแบบนี้คน character คนคลั่งรักและเป็น character ที่แบบฉันอยากบอกโลกว่าฉันรักเธอไม่ใช่แค่อยากบอกเธอนะฉันอยากบอกกับโลกว่าฉันน่ะรักเธอ นึกออกปะคืออีคนแบบนี้มันจะต้องแบบขนาดนี้อ่ะแล้วมันจะคลั่งรักให้ชาวบ้านรู้ มันจะไม่ใช่บอกว่ามันจะไม่ใช่คลั่งรักสำหรับคนสองคนมันจะเป็นคลั่งรักให้ชาวบ้านรู้นึกออกปะ อะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้เหรอวะนึกออกปะ หรือเอ๊ะหรือว่ามันจะเป็นแบบจริงๆแล้วไม่ใช่อีนี่มันคือมันแค่คลั่งรักแค่คนสองคน แล้วเขาจะอยู่แบบนี้เขาจะมี character นี้ก็ต่อเมื่อประจันหน้ากับคนคนนี้หรืออยู่กับแค่คนคนนี้ อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยรู้สึกว่าพี่ยังไม่เห็นความต่างแบบนี้พี่ก็ยังไม่เห็นความต่างของ exhibitor หรือเอาเข้าจริงแล้วเขาเป็นแบบแค่คนคนนี้เพราะว่าการที่ไม่อยากมีเพื่อน ความรู้สึกหนึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยเด็กคนนี้มันจะมี character ผสมระหว่าง introvert กับ extrovert เนาะ
ใช่เพราะ
อืม
อืม
ชอบเต้น introvert อาจจะแบบไม่ชอบไปอยู่บนเวทีแต่ก็ได้นะเออก็
นึกออกไหม
introvert ก็มีหลายๆคนศิลปินที่เป็น introvert ก็มีเยอะ
ใช่มันเป็นศิลปินที่เป็น introvert มันมีแต่ว่ามันจะต้องมีแง่อะไรบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ย character ตัวเนี้ยมันน่าสนใจยังไงโดยที่มีคนคนเนี้ยอย่างหมูอย่างเงี้ยมันน่าสนใจยังไงโดยที่มีแกงเนี่ยแหละเป็นตัวที่จะทำให้รู้จักกับคำว่า life จริงๆความฝันถ้ามึงไม่ balance กับชีวิตมึงก็ไปไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยคือเขาต้องมีแกงในการที่จะมา
อืม
balance ชีวิตเขาอะเขาจะมีเพื่อนเขาต้องมีเพื่อนเพราะว่าเพื่อนคือกองหนุนที่ก่อให้เกิดความสำเร็จเป็นแรงผลักดันที่มันทำให้แบบว่ามึงไปถึงเอเวอเรสต์ได้โดยที่มันมีเพื่อนอะมึงไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแต่ว่ามึงจะสำเร็จได้อะนึกออกปะอะไรอย่างเงี้ยคือส่วนตัวพี่อะพี่รู้สึกว่าเออขาดเรื่องราวเล็กๆน้อยๆเหล่านี้ แบบประมาณนี้มันก็เลยทำให้ character สำหรับส่วนตัวพี่อะมันเลยดูไม่ชัดว่าแกงกับหมู มันมาแบบนี้ยังไงแล้วมันเป็นการหนุนนำได้ยังไงแล้วมันทำให้แกงอ่ะมันมีอิทธิพลต่อ ชีวิตหมูยังไง อันนี้แหละอันนี้มันก็เลยน้อยส่วนตัวพี่นะน้อยแต่ว่าความน่ารักความใสมุกตลกอะไรเงี้ย มัน rom-com มัน rom-com มันสนุกแต่ส่วนตัวพี่รู้สึกว่า
อืม
เพราะ บทมันพูดถึงถ้าการเต้นอะไรวะคือการเต้นคือเอเวอเรสต์ของผม
มันเข้ามาตรงนั้น
บทมันมา พอบนบทมันมาปุ๊บแล้วมันเหมือนให้บทคำนี้ซึ่งมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันมีมิติเว้ย มันไม่มีแค่ชั้นแยกอย่างเดียวว่ะมันมีมิติไปอีกนะอะไรเงี้ยมันไม่ได้แค่แบบมีความซับซ้อนของ character ตัวละครนะแต่ว่ามันมีความมันบทมันมีมิติแต่พอบทมันมีมิติเรื่องไม่ได้เล่ากับมิติ อะไรแบบเนี้ย
มันรับโยนลงมาแล้วก็ปล่อยทิ้งไว้
ใช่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 มันเหมือนแบบ แต่ว่าถ้ามันจะเป็น teaser ของ wording ที่เป็น wording teaser อ่ะมันควรจะทำให้ impact และแรงกว่านี้
อืม
ประมาณนี้นะสำหรับพี่ครับผม
ถูกก็คิดว่าแบบเดี๋ยวนี้ หลายเรื่องหลายค่ายการแข่งขันสูง
ถูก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 
ที่จะให้คนคนหนึ่งไปเลือกดูซีรีส์เรื่องหนึ่ง10 กว่าตอนซึ่ง ใช้เวลาอยู่กัน2 เดือนเอาไว้ง่ายถูกไหม
อืม
ถูก
ก็ค่อนข้างจะท้าทายสำหรับคนทำแล้วก็
ถูก
คนดูก็มีทางเลือกเยอะฉะนั้นก็นั่นแหละ trailer อย่างที่เราบอกมันคือโฆษณาตัวหนึ่งเนาะ
อืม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 
ถ่ายได้ถ่ายไม่ได้ก็อยู่ตรงนี้ก่อน
นี่ขนาด
ถ้ามัน impact กับเราตั้งแต่แรกอ่ะมันก็ดึงเราไปได้ในส่วนหนึ่งมันซื้อมันซื้อใจเราไปส่วนหนึ่งแล้วเพราะว่ามาอ่านอย่างเรื่องเนี้ยมันด้วยความ
อืม
character เป็นดาราใหม่ทั้งหมดอย่างเงี้ย ถ้ามันตีหัวเข้าบ้านกว่านี้ผมว่ามันจะ work กว่านี้นะเออไม่ใช่เป็นดาราแบบ มีแม่เหล็กอยู่แล้วเป็นดาราแม่เหล็กเกรดเอคู่วายเกรดเอหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปอันนั้นก็คือมันมีแฟนคลับดูอยู่แล้วแต่เนี่ยคือแบบพอเปิดตัวเด็กใหม่ๆทั้งหมดอะผมว่ามันอีกนิดนึงจะดีกว่านี้นะอะไรเงี้ยอืม
อันนี้ต้องคุยตรงๆว่าคือจริงๆแล้วอะเราคาดหวังเนอะเวลาเราดูซีรีส์นะเราก็จะคาดหวังว่าบทดี เล่นดี องค์ประกอบอื่นๆดี นึกออกปะพอบทดีเล่นดีองค์ประกอบอื่นๆดีปุ๊บ มันต้องมามันต้องดังน้องอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะแล้วมันจะแล้วมันเป็นคอนเทนต์ที่เด็กสมัยนี้เขานิยมกันอยู่แล้วอะ
อืม
เรื่องเต้นเรื่องอะไรพวกเนี้ยนึกออกไหมมันคือมัน ก็เลยประมาณนี้แหละออกมาประมาณนี้แหละทุกคนนี่ขนาดแบบที่ trailer สั้นๆเนาะพูดกันอีกแล้วเอาอีกแล้วลากยาวใช่ไม่อยากจะพูดถึงนี่ไม่อยากจะนึกถึงเรื่องนี้เลยอะ ความเป็นจริงใดๆที่มันจะเกิดขึ้นในซีรีส์ที่กำลังจะ on นะครับก็ฝากด้วยละกันนะครับว่ายังไงแล้วก็ไม่จำเป็นต้องคิดเหมือนพวกเรานะ
ใช่ฮะ
ไม่จำเป็นคิดยังไงเอามาเล่าให้พวกเราฟังด้วยหลังจากที่ดู trailer อะไรอย่างเงี้ยใครเป็นแฟนคลับใครมาบอกหน่อยว่ายังไงน้องเขายังไงหมูยังไงซิแกงยังไงซิอะไรอย่างเงี้ย
เขามีชื่อด้อมหรือยังยังไงว่าที่เออ
มาเปิดโลกให้พวกเราด้วยนะจ๊ะทุกคนจ๋าฝากด้วยนะครับมาแนะนำน้องๆให้เรารู้จักหน่อยไม่ได้หมายความว่าเธอมาแนะนำน้องซิไม่ใช่เราอยากรู้จักแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันจะเป็นการรู้จักจากคนที่รักเขาแล้วมาเล่าให้เราฟังน่าจะเป็นมุมมองที่ดีเหมือนกันนะครับไงก็ฝากด้วยนะจ๊ะทุกคนไม่รู้ว่าเราจะเป็นแค่ที่แกงของใครได้หรือเปล่าแต่เราอยากให้ทุกคนรักเราและเพราะว่าเรารักทุกคนนะจ๊ะทุกคนฝากด้วย มันจะลงยังไงเลยอ่ะเพราะว่าแบบว่าเหมือนแบบ
ก็แค่ที่แกงไง
ก็แค่ที่แกงอะเนาะอะไรอย่างงี้ทุกคนเห็น
แต่ไม่ใช่ที่รักอ่ะ
ทุกคนเห็นแล้วรู้สึกแบบไหนยังไงบ้างก็มาฝากเราด้วยนะครับมาบอกเราด้วยเนอะวันนี้ก็ประมาณนี้เนอะทุกคนเนอะกับแค่ที่แกงนะครับ
ครับ
Official Trailer นะครับยังไงฝากติดตามมาด้วยแล้วกันนะครับเพราะว่าพวกเรา4คนก็จะมีคอนเทนต์อื่นๆใดๆที่ตอนนี้ยังเป็นคอนเทนต์สั้นๆอยู่เลยเนาะเรายังไม่มีคอนเทนต์ยาวเลยเนาะยัง
อ่า
อืม
คือ
ไงก็ฝากกัน
เล่นตัวอยู่ยังเลือกไม่ได้
<laughs> ไม่ใช่
อย่าพูดว่าเลือกไม่ได้
จะทำเรื่องไหนดี
ไม่เลือกไม่ได้
เราต้องพูดว่าเรื่องที่เลือกได้เราก็มีเวลาไม่ตรงกัน พอเรามีเวลาตรงกันเอ๊ะเรื่องนั้นมันก็ไม่ทันซะแล้วอย่างนี้
ใช่ ถูกต้อง
ฝากด้วยนะครับทุกคนก็จะมีอาจจะมีคอนเทนต์สั้นๆนี้มาก่อนที่เราจะได้เจอกันแบบยาวๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพราะยังไงพวกเราก็ยังคงรักทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะจ๊ะเอาละครับวันนี้พวกเรา4คนคงต้องลากันแล้วนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็นคอนเทนต์อะไรติดตามกันนะครับแต่วันนี้ไปแล้วจ้ะสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
บาย